ในเช้าวันนี้นะครับก็ sideway นะครับยัง sideway อยู่แต่เมื่อคืนนี่มีการมีสวิงนะ มีลากลงมานะครับนะลากลงมากินเนี่ยมาโดน เอส แอล นะครับนะแล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นไปนะครับตอนนี้หนึ่งชั่วโมงก็เรียกได้ว่า อี เอ็ม เอ เรียงตัวสวยงามแล้วนะก็ตอนนี้อาจจะลงมาที่รับ จะอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย นะครับนะ สามหมื่นหกร้อย นี่ก็น่าสนใจอยู่ในส่วน BTC รับแรกนะครับนะในกรอบกรอบ time frame เล็กนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยืนที่ สามหมื่นห้าร้อย ได้แล้วนะครับเนาะตอนนี้ถ้าไม่หลุด สามหมื่นห้าร้อย ก็ได้ลุ้นนะได้ลุ้นที่จะไปต่อนะในส่วน BTC แต่ว่าใน time frame day รอบวันตอนนี้ volume ยังไม่เข้า ยังไม่มี volume นะก็ต้องลองมาดูว่าจะ retest หรือเปล่าหรืออาจจะ หากหลุดก็รับที่ สามหมื่นได้นะ นะ สามหมื่นสามร้อย นะครับนะมีสองแนวรับนะตรงนี้นะเพราะว่าตอนนี้อ่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ใน time frame day เริ่มจะ cross กันนะก็ต้องมาดูว่าอาจจะ cross ลงนิดนึงนะครับเพื่อพักฐานแล้วก็ไปต่ออย่างนี้นะครับนะก็หากมัน cross กันแต่ไม่สามารถหลุดต่ำกว่า สามหมื่น ได้ก็ยังถือว่าเป็นโอเคยังถือว่าเป็นลักษณะที่โอเคแต่ตอนนี้ภาพ day เริ่ม day ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้วิ่งในลักษณะเหมือนโทรโข่งนะอ่าแต่ก็รอเบรกได้แนวเบรกของมันจะอยู่ที่บริเวณ เอาถ้า day นะ day ยืนเหนือประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อย แปดร้อย นะครับอ่าอันนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นที่จะมีโอกาสไปต่อนะในส่วน BTC นะครับก็ตอนนี้มันอาจจะ sideway สัก สองสามวันอาจจะเหมือนก้อนนี้นะที่ sideway สักเล็กน้อยแล้วก็จะมีแท่งสีเขียวดันราคาขึ้นอีกนะครับก็ตอนนี้ target ยังมองอยู่แถวนี้นะแถว สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ครับแนวเบรกที่จะขึ้นไปเนาะประมาณนี้ในส่วน BTC นะอ่า โอเคครับมาต่อไปมาดูที่ ETH นะครับ ETH ตอนนี้อืมก็ปรับตัวนะค่อนข้างดี แนวที่มีโอกาสจะมา test ตอนนี้ก็แนว สองพัน นะมาที่แนว สองพัน ก่อนก็ตอนนี้ลักษณะก็จะเป็น เหมือน invert head and shoulder นะครับนะในส่วนของ time frame day นะแล้วก็ส่วน time frame สี่ time frame week อ่า time frame week ตอนนี้อ่าเห็นได้ว่าตรงนี้ยังมีแนวที่ลุ้นไปก็คือ break break แนว เส้นสีม่วงนะครับที่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเนี่ยมีโอกาสที่ไปถึงที่ high เดิมนะ high เดิมที่มัน fake out ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนะก็เป็นแนวต้านต่อไปนะครับที่มีโอกาสไปถึงเนาะในส่วนอีเทอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่า โอเคสำหรับเอาคอยตอนนี้ เอาคอยตอนนี้จะเป็น ตัวที่มีบวกนะครับนะก็จะเป็นตัวใหม่นะส่วนใหญ่เป็นตัวใหม่ก็จะเป็น จี พี ที นะครับนะ จี พี ที ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวก Chat จี พี ที นะที่จะมีการปรับตัวขึ้นนะค่อนข้างรุนแรงนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก เอ ไอ เนาะเหรียญตระกูล เอ ไอ ก็ต้องน่าจับตาดูนะครับในช่วงนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ